รถครอบครัวเข้ามาใหม่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ต้นๆ มีโปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานคัดเกรดนะคะ ดูให้จบคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ พิมพ์อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเรา ศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง แล้วก็รถครอบครัว ห้า ที่นั่ง ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นนะคะ ได้เป็นตัวท็อปแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก หมื่นเท่านั้นเอง ใครมองหารถครอบครัวราคาถูกๆ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพิงพามาดูรายละเอียดคันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยได้เป็นตัวท็อปมาให้ได้โฉมปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ กับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็น โตโยต้าเซนต้า หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะสำหรับคันนี้นะ ผ่อนอยู่ประมาณเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเอง กระจังหน้าของเขามาเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ตัวนี้ได้ตัวก่อนเปลี่ยนโฉมปี สองพันสิบแปด มาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในของเขาตัวนี้เป็นเบาะหนัง two-tone มาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งพร้อมใช้งานมาพร้อมกับจอกลางให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยากได้รถถูกๆแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคัน แล้วก็ตัวนี้เขาปิดเปิดแบบออโต้ได้ทั้งสองข้างเลยสีบรอนซ์สวยอีกด้วยนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระ คันนี้สามารถพับเบาะเรียบลงไปด้านล่างได้ แล้วก็มีถาดรองมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะ สนใจคันนี้ด่วนเลยตัวนี้คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ลูกค้ารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่ราคาถูกมากๆ ไม่ถูกโฉลกกับสีบรอนซ์แนะนำสีขาวคันนี้เลย นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สีขาวตัวนี้ปิดเปิดแบบออโต้มาให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้ โตโยต้าเซนต้า หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพัน ยี่สิบ นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลกับราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองห หมื่นเก้าพัน บาท ภายในเบาะหนังสีดำ two-tone มาให้เช่นเดียวกัน ปีเดียวกันแตกต่างกันที่ปีนะคะ แล้วก็แตกต่างกันที่ราคา คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆแต่ตัวนี้เขาได้ตัวท็อปมาเหมือนกันนะคะ ได้ตัวท็อปมาเหมือนกันเลย เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะเป็นยางกูดเยียร์มาให้ล้อแม็กลมดำยางปี สองพันยี่สิบสี่ ลูกค้าได้ยางปีใหม่แม็กขอบ สิบหก ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าของเขาจะเปลี่ยนโฉมมาให้ใหม่แล้วนะคะ จะเป็นโฉมของปีโฉมใหม่มาให้ติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้พร้อม ระบบช่วยเตือนออกนอกเลน ระบบช่วยเบรกตัวนี้เขามีมาให้ครบเลยนะ มาอันนี้มา สำหรับตัวนี้นะ ฝั่งนี้ก็ปิดเปิดแบบออโต้มาให้เช่นเดียวกัน นะคะสำหรับรถอเนกประสงค์มากๆ แล้วก็ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันสองร้อย คร่าวๆนะ ประมาณ เก้าพันสองร้อย เท่านั้นเองได้รถครอบครัวที่พร้อมใช้งานกันไปเลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันเลย ตัวนี้ใครที่มองหาอ่าเขาเรียกว่าตัวรองท็อป รถครอบครัว เอส ยู วี ห้าที่นั่งนะคะ คันนี้เลย คันนี้เขาเพิ่งปรับราคาลงมาให้เลย แล้วก็ได้โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โฉมใหม่มาให้อีกด้วยนะคะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปมาให้นะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ไฟหน้า Full แอล อี ดี มาให้กระจังหน้าของเขาสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้เลย ไฟด้านล่างของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยเลย นะตัวนี้ได้เป็นสีดำพร้อมใช้งานสีดำถูกโฉลกมาก ดูแลง่ายนะคะ แล้วก็คนขับคือสวยคือหล่อแน่นอน ได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะ ตัวท็อปแบบนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ตัวท็อปแบบนี้ภายในเบาะหนังสีแดง two-tone นะคะ แล้วก็หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction เขาติดซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะ ตัวท็อปแบบนี้ติดซันรูฟให้มี cruise control มาให้ มีทุกอย่างมีมาให้ครบ นะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารตัวนี้ติดแอร์หลังช่องใส่ของ มีมาให้เรียบร้อยเลย เบาะหนังแดงจะเริ่มตั้งแต่ ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ เริ่มตั้งแต่ตัวรองท็อปพวกนี้จะได้เป็นเบาะสีแดงมาให้นะคะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะนี่ ตัวท็อปปิดเปิดแบบออโต้มาให้นะคะ แต่ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะพวกเนี้ย ปี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าพวกนี้เขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำมาให้แล้ว แต่ถ้าปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จะได้เป็นเบาะหนังแดง มาให้ ในส่วนของอุปกรณ์ของเขามีมาให้ครบ ตั้งแต่โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะคะ จะได้เป็นตัวชุดเติมลมมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ปิดเปิดแบบออโต้มาให้นะคะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ มาดูอีกหนึ่งคันบ้าง สำหรับตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะได้เป็น Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะ ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองกับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะสองคันนี้ต่างกันยังไง ตัวนี้ตัว รองท็อป ตัวนี้ได้ตัวท็อปราคาต่างกันแตกต่างแค่เลขไมล์แค่นั้นเอง คันนี้เลขไมล์แสนต้นๆ แต่คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสในส่วนของเลขไมล์ให้ลูกค้าตัวท็อปไปเลย แต่ถ้าลูกค้าซีเรียสในส่วนของเลขเลขไมล์ให้ลูกค้าเอาตัวรองท็อปไป ไม่ต่างกันนะคะ ไม่ต่างกันเลย แต่ว่าตัวท็อปเขาจะมีซันรูฟแต่ตัวเนี้ยเขาไม่มีซันรูฟให้ cruise control ตัวเนี้ยจะมีให้ ระบบช่วยเตือนมีให้ ระบบช่วยเบรกมีให้ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตรงนี้มีให้นะคะ เบาะหนังสีแดสีแดงมีให้ เบาะปรับไฟฟ้ามีให้ แค่ไม่มีซันรูฟแค่นั้นเอง นะ แต่ราคาเท่ากันแต่ตัวเนี้ยเขาคุ้มกว่าเพราะว่าตัวนี้ใช้งานถือว่าไม่ช้ำเลยนะ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นกิโลเท่านั้นเอง การใช้งานแทบจะไม่ได้ ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ช้ำ เจ้าของเดิมถือว่าดูแลง่ายมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนี่เลย นั่งได้แบบสะดวกสบายมาก นะ ใครอยากได้รุ่นนี้นะคะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นสองรายได้สามหมื่นขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ มาดูตัวท็อปสุด รุ่นนี้หายากป้ายแดงอยู่ประมาณล้านแปด นะคะสำหรับตัวนี้โฉมนี้โฉมใหม่ล่าสุดมาให้เลยนะคะสำสำหรับโฉมนี้นะ ตัวนี้นะคะตัว Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน กับราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ได้ตัวโฉมใหม่มาให้แล้วนะคะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี มาให้กระจังหน้าจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆ มาให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้น ตัวนี้ตัวโฉมใหม่เลย ราคาอาจจะแรงไปนิดนึง แต่ถูกป้ายแดงถูกกว่าป้ายแดงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์กันเลย นะคะ ตัวนี้ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ล็อกไม่ได้ดูภายใน ใครอยากดูภายในนะคะ ลูกค้า add เบอร์พิงมาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เดี๋ยวพิงชมส่งรูปภายในให้ดูนะ มาดูอีกหนึ่งคันเลย ตัวนี้ตัวท็อปเช่นเดียวกันนะ แต่ต่างที่เลขไมล์อยู่ที่แสนสอง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันบาท ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปเหมือนกันนะคะ ราคาเดียวกัน ห่างกันอยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่น แค่นั้นเองนะคะ แต่ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไป ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถพรีเมียมไว้ใช้งานนะคะ อยากได้ Toyota Corolla Cross หรือ Honda เอช อาร์ วี หรือ Toyota Sienna นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลองเข้ามาชมหรือเข้ามาเลือกดูรถกันได้เลยนะคะ ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่สามของเราศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะ รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้นะคะ warranty หลังการขายมีให้ สามสิบ วัน มีการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถคันไหนนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ หรือจะเข้ามาชมหรือลองขับรถ test drive กันได้เลย เราติดกับถนนใหญ่นะคะ คุณลูกค้าจะเห็นป้ายในส่วนของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ทุกคันพี่ขอรายได้อยู่ประมาณ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ พนักงานบริษัท ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ธุรกิจส่วนตัว กิจการส่วนตัวออกได้ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเอง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ